สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับ คันนี้เป็นกระบะอีซูซุออนิว4ประตูครับผม ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์5ครับผม ทรงเสมอตัวรถดีไซน์สปอร์ตครับผม ส่งงานสวยๆอีกหนึ่งคัน ส่วนด้านบนก็จะเป็นไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก๋งครับผม ด้านท้ายมีลูกกุญแจล็อก เปิดยกขึ้นครับผม ติดตั้งใช้เป็นชุดแคมหนีบกระบะให้เหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคันนี้มี USB แล้วก็ช่องจุดบุหรี่ครับผม ไว้ต่ออะแดปเตอร์หรือว่าพวกอินเวอร์เตอร์แปลงไฟได้ครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับ ส่งงานติดตั้งสวยๆอีกหนึ่งคันครับผม